โอ้แรงจริงครับคันนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับผม น่าจะมีคันใดคันหนึ่งติดสักคันครับ เพราะว่าไม่ได้ไถครับ ก็ล่าสุดนู่นครับ ให้รถไถวิ่งเองแล้วครับ <laughs> เดินตามไม่ไหวครับ หรือยังไงไม่รู้ครับนั่นครับ ไม่เอาแล้วครับ ไม่จับแล้วครับ เพราะว่ามัน ก้อนขี้ไถน่าจะใหญ่ครับ แล้วก็ อาจจะ เกิดอันตรายได้ครับ ข้อไม้ข้อมือเคล็ดได้ครับ นั่นครับก็ปล่อยนั่นแหละครับ ไถเดินตามนะครับนั่น ปล่อยให้ไปตามยถากรรมดีกว่า เอาจะไปไหนก็ไป เอาเริ่มเข้ามาเขตพื้นที่สีแดงแล้วครับ ขนาดรถเกี่ยวยัง ผมว่าน่าจะติดนะรถเกี่ยว หนืดมากครับ เอา เกียร์หนึ่งพอ เกียร์หนึ่งพอ เกียร์หนึ่ง ฮะ เกียร์หนึ่งแล้วดิ อ๋อ เอาย้ำไปย้ำมาเดี๋ยวติดเด้อลูกพี่ เอาละครับเริ่มสุดแล้ว โอ้ ฮะ แบบน้าหนู ก็รอยรถเกี่ยวยังอยู่นะครับนี่ เอา โอ้คือบ่ขับเกียร์หนึ่ง ด่าเกียร์หนึ่งเด้ด่าเจ้ามอบรถต่อ เอาแม่ไม้ที่ไหนโทรหาอีก นี่ครับรอยรถเกี่ยวยังอยู่เลยครับนี่ รถเกี่ยวยังเกี่ยวลายขวางนะไม่เกี่ยวลายยาวครับ น่าจะถอยดึงเอาครับผม ไม่ใช่ถอยดึงหรอก แย่เอาครับ โอ้ ได้500พอ ฮะ ได้540พอแล้ว <laughs> เหนียวครับผม โอ้โห ไม่ได้ไถนะครับตรงนี้ นี่ครับขนาดรถเกี่ยวยัง นี่ครับรอยรถเกี่ยวนี่ ตรงนี้ได้ลากกันวุ่นเลยครับ วิ่งมั่วไปหมดเลยครับรถเกี่ยว มาแล้วครับตามโดยช่างฟ้าครับเอา เทอร์โบอะไรเดิมๆได้ไหม <laughs> เอามาแล้วครับ เอาลากมาแล้ว เอาเจ้าไปได้คอยก็ไปได้คือกันแหละเอา เอาเจ้าไปได้คอยก็ไปได้คือกันเอา เอาไปแล้วครับ เทอร์โบไล่เลยครับ นี่ครับมีเทอร์โบจะได้เปรียบตอนนี้เลยครับ เอา <laughs> เอา <laughs> นี่ครับมีเทอร์โบได้เปรียบตอนนี้เลย คือไม่มีอืดแน่นอนครับ เอา แล้วก็ดูผลงานด้วยนะครับ เทอร์โบนี่วางตลอดครับไม่มียกครับผม ในขณะที่เดิมๆนี่ต้องยกช่วยครับ เอา <laughs> เทอร์โบกับเดิมๆก็ นี่แหละครับ เห็นกันจะๆครับผม ถ้าดินธรรมดาก็ อาจจะต่างกันไม่มากครับถ้าดินหนืดๆแบบนี้นี่ คือดูออกเลยนะครับว่า เทอร์โบช่วยได้หรือไม่ได้ อันนู้นเดินตามก็เหนื่อยแล้วครับ เมื่อก่อนไถได้นะครับ วันละ 4-5 ไร่นี่โอเคครับ ได้ วันนี้ไม่ไหวครับ คือคนเราถ้ามันสบายแล้วไปลำบากอีกก็ไม่รู้ครับ มันจะไม่ค่อยไหว ประมาณนั้นครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บายบายแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ